ไทยหนึ่งเดียวในโลก คันที่ยาวที่สุดก็ต้องเป็น number one
ไปโรงพยาบาลไป ไปไหนก็ไปไป
ถ้างานนี้นะถ้ามึงปั่นได้นี่กูยอมสยบมึงเลยเยี่ยม
ยอมเลยใช่ไหม
ว้าว
ไปไหนมาเนี่ยยังไม่เลิกใช้เหรอคันนี้
เฮ้ยตัวเขารู้สึกว่าแม่งเอาแล้วว่ะ
อะไร เอาไปแล้ว
เอาแล้วว่ะ
จะทำอะไรอีกอะ
เอ้ยมีคนขอกันมาเยอะมากครับวันนี้ก็เลยบรรเจิดกลับมาอีกแล้วครับทุกคนสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่โบยชิ ครับผม
ฮะ
ตั้งแต่ EP ที่เราทำจักรยานวงกลมเนี่ย
จักรยานวงกลม
ตั้งแต่ทำไป
บอกเลยว่าใน TikTok นี่ยอดคนดูเท่าไหร่
10 ล้านวิวครับทุกคนเอางี้เดี๋ยวฝาก TikTok ก่อนดีกว่าคนสงสัยมาเยอะมากว่าพี่ยิ้มมึงใช้ TikTok ไหนเนี่ยเดี๋ยววันนี้ครับพี่ยิ้มจะฝาก TikTok ตัวจริงเสียงจริงไว้ให้ครับตรงนี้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 
เยอะไปป่ะ
อันนี้คือของจริงไงนอกเหนือจากตรงนี้ที่ไม่ใช่ยอด
กดติดตามกัน
sub นี้ของปลอมทั้งนั้นครับของเรียกว่า bot FC เราสร้างขึ้นมาด้วยความชอบด้วยผลประโยชน์ด้วยอะไรก็แล้วแต่ของจริงดูที่ยอดวิวดูที่ยอด sub ครับทุกคนบางอัน bot เยอะกว่ากูอีก <laughs> ยอดวิว
อิจฉาเขา
อิจฉาวันนี้ก็เลยมาฝากไว้ของจริงซึ่งวันนี้มีคนขอมาเยอะมากบอกว่าเฮ้ยพี่ยิ้มมันเอาแล้วแบบนี้ทำจักรยาน8 เมตรให้พวกผมดูกันหน่อย
มันจะทำยังไงอะจักรยาน8 เมตรอะ
จัดให้เลยวันนี้ มาเด้มาเด้
สรุปแล้วว่าวันนี้ตัวจะโมซิ่งจักรยานวงกลม
เราจะเปลี่ยนจักรยานวงกลมของเรา
กลายเป็นจักรยานเส้นตรง
จักรยานยาวกว่า8 เมตร
บังคับยังไงอะมันต้องมีคนบังคับคนหนึ่งแล้วก็คนถีบปะ
หนึ่งเดียว ไม่ต้อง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 เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
ยังไงอะ ทำได้หรอ
ทำได้เขาเก่ง
ตัวเป็นใครเนี่ย
มึงเป็นใครกันแน่
เอาเป็นว่าวันนี้นะคะทุกคนรอดูเลยจับตาดูจับหูจับคิ้วจับจมูกดูเลยเพราะว่าวันนี้
ใช่ เราจะทำจักรยานยาวกว่า8
8 เมตร
เมตรพูดแล้วขนลุก
ยังไงต่อว่าไปดิ
ก็ลงมือเลยสิครับรออะไรเดี๋ยวให้พ่อมาจะได้ภูมิใจอีกอ้าวก็จักรยานไงนี่หนึ่งเดียวในไทยหนึ่งเดียวในโลกคันที่ยาวที่สุดก็ต้องเป็น
แล้วตัว
number one โนหนึ่งอีกแล้วบรรเจิดบางทีโถ
เนี่ยเขาบอกว่ามีคอมเมนต์หนึ่งไว้ตัวเขาบอกว่าจักรยานคนนี้มันม้วนได้ตรงทำให้ดูหน่อยดิ
ม้วนไม่ได้ตรงมันต้องดามตรงนี้ม้วนแบบนี้ก็หักอะดิ
หรอ ไม่หักหรอก
คอกูเนี่ย
<laughs> โอเค
บรรเจิดมังทีมันต้องพร้อมนิดนึงไปลุยเหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน มองรักความขาดแคลน ขาดแคลนคุณก๋วยเตี๋ยวไหมจ้าก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกจ้า
บอกบ้าอะไร มีเครื่องมือช่าง
<laughs> มานี่ไงเครื่องมือของเราเดี๋ยวนี้มีรถเข็นแล้วเห็นไหม จะบ้าเลยไง
เฮ้ยเดี๋ยว น่ารักอ่ะ
ใครใครก็เอื้อมระอาทั้งปี
น่ารักขนาดไหนเดี๋ยวตัวลองทำดิที่เขาปั่นจักรยานอันเดียวอ่ะลองดิลองดิได้ไหมได้ไหมได้ไหมตื้อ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 
อย่าพยายามอย่าพยายามอีกเลย
โอ้ยเหี้ย แต่ตายพอดีเคยเห็นมายกล้อเลี้ยงที่แบบเรียกว่าไอ้เบิร์ดวันว่างๆอ่ะเหรอ
เออ
ถ้าพีมจะยกนะ
เออ
มันไม่ได้ครึ่งพีมหรอก
โอ้โห
นั่น
นั่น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  ทำทำไม
เป็นไงเป็นไง
ทำทำไม
เป็นไง
ไปตัดอันที่
เป็นไงเบิร์ดเป็นไงคิดว่ายกเก่งเหรอคนเดียวเหรอนี่ก็ยกได้ไหมเบิร์ด
เป็นไงเป็นไงไปโรงพยาบาลไป ไปไหนก็ไปไป
พ่อนี่ต้องบอกเลยว่า ถ้าพ่อรู้ว่า30 ปีข้างหลังนี่เกิดมาแล้วจะกลายมาเป็นคนบรรเจิดขนาดนี้พ่อต้องแบบรักตั้งแต่ตอนนู้นแบบประคบประหงมอะไรแบบเนี้ย
ขอทีบทีมัน มันไส้อะโคตรมันไส้เลยอะไปตัดให้เร็วๆเข้า
ได้เวลาที่เราจะยืดเจ้าจักรยานบรรเจิดคันนี้ให้มันยาวถึง8
ตบแม่งเลย
เสียงอย่างกับแมวจีรศักดิ์หรือว่าเปอร์อะไรไปไฮล็อกเลยทีเดียวเชียว เฮีย
โอ้โห
งานใหญ่ๆเงี้ยเหลือแต่กูคนเดียวทุกที
ยาวอย่างนี้เลยเหรอ
เด้
ทุกคนดูอันนี้คือเหล็ก6 เมตรเต็มเส้นเลยนะดูดิเอาอันนี้เลยเหรอ
ใช่ใหญ่ไหมล่ะ
ยาวใหญ่ๆด้วย
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่
แล้วเหลือกูคนเดียวทุกที
ไปไหนกันหมดอะ
นี่จักรยานคันหนึ่งจะอยู่นี่
ตรงไหน
ดู นี่
โอ้ตรงเนี้ยนะ
ใช่
จะขี่ยังไงอะ
ฮะ
มันจะขี่ยังไงอะ
ดู แล้วก็
แฮนด์อยู่นู้น
ใช่
แล้วมันจะจับยังไง
นี่โอ้โห อะไรจะขนาดนี้เนี่ยนี่คือภาพคร่าวๆในจินตนาการของเรา
โอ้โหจะทำได้เหรอวะตัว
ไม่รู้ ยังไม่รู้เฮียอะไรเลยตอนนี้
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่ยิ้มก็พร้อมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่โบจะเป็นคนไปช่วยลูกมือในการจับเหล็กนะคะไปดูกันเลยค่ะว่ามันจะเป็นยังไง โอเคตัวเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
เสร็จแล้วตัดเนื้อเสร็จแล้ว
รอมานานแล้วนะ พ่อมา
ทำอะไรมึงเนี่ยเย็บอ้าวฮะก็จักรยานยาวกว่า8 เมตรไง
จักรยานอะไรมึง
แหมมาพอดีเสร็จพอดีเหมือนกันลองขี่เลยกันพ่อ
เป็นไงพ่อบรรเจิดไหม
ไอ้สัตว์ เอามาพึกเอามาพาดแบบแม่
ไอ้เหี้ยยังไม่ทันอะไรเลยหัวหลุดแล้วเดี๋ยวเชือกก่อน
อ้าว
เชือกก่อน
อ้าว พังหมดเลย
ชิบหายหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่มันไม่มีอะไรทำจริงๆเลย มึงนี่แม่ง
พร้อมยัง
พร้อม
พ่อพร้อมยัง
มึงไปดูใครเขาแบบมาอีกเนี่ย
ไม่มีนี่คันเดียวในโลกอันนี้ของจริง
นี่มึงคิดเอง
คิดเองออกมาจาก ซีรีบัมเลยซีรีบัม
เอายังไงจะขี่ตรงนี้เลยเหรอเอาเดี๋ยวเขา
ถอยหลังถอยหลังก่อนถอยหลัง
ทำไงดี
ลองแบบ
ทำไงดี
หักเหี้ยหัก
เอาพ่อยก
หักนี่อีกแล้ว
ฮะ
หักแล้ว
ไหน
นั่นตรงยิ้ม
ว้า หักแล้วพ่อ
อะไรนะเยี่ยมอ๋อมึงขับตรงนู้นแล้วมันก็หมุนตรงนู้นเลย
ก็ไม่หักไม่ได้แล้วเนี่ย
ไอ้เยี่ยม
อันนี้
นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน
ถ้างานนี้นะถ้ามึงปั่นได้นี่กูยอมสยบมึงเลยเยี่ยม
ยอมเลยไหม
ไอ้เหี้ยหักหมดแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหักนี่ก็หักรถกูยังไม่ทันใช้งานเลย
ทำไม่เสร็จนี่มึงทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยตั้งแต่กูออกไปป่ะ
ตั้งแต่เที่ยงอะพ่อ
ตั้งแต่เมื่อ10 โมงอะนะ
ถูกต้อง
มึงนี่แม่งหน้าด้านจริงๆไอ้บรรเจิดมึงรู้ว่าทำออกมาแล้วมันก็จะปั่นไม่ได้มึงก็ยังจะทำออกมาอีกเนี่ย
คุณทำอะไรลงไป
ไอ้เหี้ย ช่วยยกมอไซค์ข้าม ขี่ขวางหน่อย
โอ้ออกแล้วแล้ว พ่อคิดยังไงกับผลงานชิ้นโบแดงแห่งปี 2021 คิดยังไงพ่อ
กู มันเกินคาด
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง
เอาวางมาเอาไว้ยกหัวไปไว้ฝั่งนู้นหน่อย ไปเร็ว
ตัด
แล้วพ่อ
เร็ว
มึงจะทำหาเหี้ยอะไรเนี่ยเยี่ยมฮะ หายัง
เป็นยังไงล่ะ
ฝั่งนี้เลยไหมอ่ะลองดิถ้ามึงปั่นยะเยี่ยม
โอเค
รถมารถมารถมา
รถมารถมาพ่อรถมาเอายัง
เอา
คุณอภิสิทธิ์คุณพร้อมหรือยังเอ้ยคุณพร้อมหรือยังคะ
พร้อมพร้อม
คุณบรรเจิดเอาทุกคนมายืนดูได้นะคะ
จะปั่นแล้วนะ
หายัง เอาถ้ามึงปั่นได้อาชญะแหละกูจะยอม
เอายัง หนึ่งสองสามเอ้ยเอ้ย เอ้ย
รถเฮียอะไรอ่อนเป็นควยเลย อ่อนเป็นกระเจียวเลยเอาไป
พ่อรู้สึกยังไง
กูอยากจะบรรลุเหลือเกิน
เฮ้ยยิ้มอาจจะขี่ไม่ได้แต่พ่ออาจจะขี่ได้
เออพ่อลองนี้พ่อลองนี้เพราะพ่อตัวเบาอ่ะ
พ่อมา เร็ว
เยี่ยม
พ่อขี่ได้แน่นอน
กูอยากจะอยู่อีกหลายวัน มึงอย่าทำให้กูเครียดแบบนี้เลย แค่นี้กูก็เหลือครึ่งหัวแล้วยิ้มเอ้ย
เอ้ยไม่ได้โอ้โหช่องนี้ถ้าพ่อไม่ขี่นี่ถือว่างานไม่สำเร็จ
มันจะขี่ได้ยังไง
มันขี่ได้
มึงยังขี่ไม่ได้แล้วจะให้กูขี่
ระดับพ่อขี่ได้อยู่แล้ว
โอ้ย
เอานะ อ่ะพ่อพร้อมเปล่า
ไม่มีทางได้หรอก
เอาไป
โอ้ยลาพังไปแล้ว
ไอ้แย้ม โอ้โห
พังไปแล้วอะไรวะพ่อดิ
แล้ววิศวะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ทำรถผมพังหมดเลยนี่รถต้นแบบเลยเนี่ย
ยังไม่ได้ถ่ายลง TikTok เลย
ไอ้เหี้ย
นี่มัน model car เลยเนี่ย
อะ
มึงทำแบบมึงตั้งใจหรือว่ามึงแบบปลาแรมปลาแรมเนี่ย
โอ้โหตั้งใจสุดๆไปช่วยหน่อย
ฮะ
ตั้งใจมาก
ไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อย
โอ้ยยิ้มเอ้ยยิ้มกูเหนื่อยกับงานวันนี้กูยังไม่เหนื่อยเท่ากับมาเจอมึงไงนะ
ไปช่วยหน่อย อ้าวเหี้ยโอ้ไม่สำเร็จวะเนี่ย EP เนี้ย
โอ้
ยาวเกินไปอ่ะเดี๋ยว EP หน้าทำคันแค่นี้พออ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อว่า
ยังไงดี
EP หน้า พ่อจะออกแบบให้กับจักรยานยาว 8 เมตรดูว่าจะขี่ได้ไหม
เอาให้กี่ได้
กับความรู้ของวิศวกรรมยังเดี๋ยวคอยดูกันครับ EP นี้ต้องไว้เท่านี้ก่อนเพราะว่า พังแล้วยังไม่ทันเฮียอะไรเลยล้มทีเดียวพังเลยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
โอเค
EP หน้าไป
เดี๋ยวเจอกัน EP 2นะครับพ่อจะออกแบบให้มันว่าวิ่งได้ ดูซิว่าวิศวะยิ้มกับวิศวะยังใครจะเหนือกว่ากันนะ
<laughs>
ครับ
อ่ะโอเคเจอกันใหม่บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับครับสวัสดีครับ
บ๊ายบา ย